ตอนนี้กำลังจะ เดินทางขึ้นเรือนะครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องต้นกล้าคิดนะครับ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังเดินทางขึ้นเรือไปดำน้ำนะครับครั้งแรก นี่คือเรือที่เราจะไปนะครับ ครับ อ้าวฉลามวาฬทักอะไรหน่อยว่า กรุณาเรียกผมว่าปลานิล ตอนนี้เขามาอยู่ในเรือแล้วนะครับ
ของเราอย่าลืมนะพี่บีทกำชับด้วยนะว่าฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ของกูชัยนัทฝั่งนี้นะ
ตอนนี้อยู่ชั้นสองนะครับของเรือ มีอะไรจะพูดไหม
บอกว่าอร่อยมากครับ และกรุณาเรียกผมว่าลูกปลานิล
เฮ้ย ลูกฉลาม
กรุณาเรียกผมว่าลูกปลานิลเอาโทรศัพท์มา
ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะครับกำลังจะรอเรือออกแล้วเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันนะครับ ดำน้ำลึกครั้งแรกสกูบ้าไปเจอกันเลย
เร็วหน่อย
จะมีทุ่นหัวเรือนะครับ เดี๋ยวพอเราลงไปนะครับผมก็จะไปถึง อ่าเราลงไป
ผมขอโทษครับ
พื้นทรายนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปนั่งคุกเข่ารอตรงนี้นะครับเพื่อใช้การ ให้เหลือเท่าไหร่นะครับเสร็จปุ๊บช่องช่องคาโก้ตรงนี้นะครับผมสมัยก่อนเนี่ยมันสามารถเข้าไปได้นะครับแล้วทะลุออกทางด้านนี้แต่ตอนนี้มันได้พังลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูป ตรงตรงนี้นะครับ เข้าเข้าเข้าไปได้แต่ไม่สามารถทะลุออกได้นะครับผมพอเข้าไปตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะ ออกนะครับ อ่าจำไว้นะครับเราจะไปแบบ
ว่าตกใจหาเงินฉุกเฉิน อ่ะใครไม่เจอ ขึ้นอย่างเดียวขึ้นขึ้นแล้วก็เติมลงเกิดจมแล้วเราเอาไม่ไหวกดตะกั่วทิ้งเลย ให้ตัวเองลอยให้ได้ขึ้นมาแล้วขอความช่วยเหลือโบกมือนะครับโบกมืออันนี้ในกรณีที่เรือเห็นคุณไหมเห็นคุณไหมเนี่ยโบกมือเกิดไม่ไหวจริงนะครับถ้าไหวก็เติมมาก็ทำลายบนนิ่งเรืออยู่ไหนก็ก็ว่ายกลับเรือแค่นั้นเองหลักการมีแค่นี้ไม่มีอะไรดำน้ำเนี่ยขอให้ไม่ได้กินในป่านะครับขอให้ขึ้นแบบมีสตินะครับกั้นหายใจขึ้นขึ้นมาปลอดภัย เกิดอะไรขึ้นเลี้ยงเรือกลับก่อนแล้วค่อยว่ายขึ้นช้าๆครับหาที่แล้วก็มองเรือเรือ เพราะว่าอยู่ทะเลมันเป็นทะเลเปิดมันมีกระแสน้ำมีความเค็มมีความลึก โอกาสที่น้ำจะปัดออกไปข้างนอกได้โอกาสที่จะหล่นจากจากเพื่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราสิ่งที่สำคัญคือมีสติอย่าเลยถ้าไม่เท่าไหร่ตาห้าสิบเซนพอใจ ครับเพราะฉะนั้นสัญญาณเกิดอะไรของคุณหายใจลึกยาวช้าโอเคไหมโอเค ขึ้น ลงมีปัญหาเรื่องหายใจไม่ได้เป็นตะคริว อากาศมันน้อยเจ็ดสิบบาทก็บอก อากาศหมดไม่มีละสูบเลย ลงน้ำโอเคด้วยโอเค ครับหันหน้ากลับมาโอเค ทีเดียวก็ได้ครับก็ได้ ขอความช่วยเหลือ แล้วขึ้นลอยตัวธรรมดานิ่ง เราใช้เวลานะครับในการดำประมาณสี่สิบนาทีห้านาที หรืออากาศเราเหลือเจ็ดสิบบาร์หรือห้าสิบบาร์ ให้เจ็ดสิบบาร์เนี่ยต้องบอกผมก่อนโอเคไหมแล้วอากาศมันลงแล้วนะครับ ว่าอากาศผมถามเนี้ยอากาศเท่าไหร่ เจ็ดสิบบาร์ครับพันครับพันหนึ่งร้อยพันสองพันสามพันสี่พันห้า เหลือห้าร้อย แค่นี้เอาง่ายๆขึ้นมาช้าสบายสบาย เรามาทะเลจริงๆแล้วเรามาแค่มาสอบมาสันทนาการสอบมันคือส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เราทำแต่จริงๆเรามาแล้วเนี่ยมาสัมมนามาเที่ยวแล้วเพราะจริงเราเป็นทะเลเราเป็นเราเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วแต่มาทะเลเนี่ยเราต้องสอบเพราะอะไรเพราะว่าต้องสอบว่าเฮ้ยเกิดมีปัญหาเนี่ยเราทำได้ไหมเกิดแม่น้ำก็อากาศเราทำได้ไหมครับเราลอยตัวได้ไหมครับฉุกเฉินเราขึ้นได้ไหมแค่ทุกอย่างทำที่สามหมดแล้วแต่มาทะเลแค่ทำให้แค่สั่งไปแค่นั้นว่าเราทำได้หรือเปล่าเพราะน้ำทะเลมีความเสี่ยงด้วยเราตกใจนี่หลักการมีนี้อย่าคิดว่ามาทะเลปุ๊บเฮ้ยต้องมาสอบดูสอบยังไงสอบ ลงทะเล ได้ได้มือผ่านผ่านคุณผ่านว่าลงได้มาเที่ยวได้เตะขาได้หายใจได้แค่มือผ่าน แต่ถ้าไม่ลงเลยตอนแรกผมไม่กล้าอันนั้นไม่ผ่านแน่นอน แค่หลักการนี้นะเราก็คิดเองครับคิดว่าเฮ้ยมันต้องอันตราย เราหายใจได้ สบายสบาย
งั้นวันนี้เราจะมาลันลา
หายใจ
ฮะ
ยาวช้า
สบายใจขึ้นแล้วใช่ป่ะ
เพราะว่าพี่อยากซีเรียสว่าต้องสอบไม่ได้ต้องผ่านได้ไม่ได้พี่จะซีเรียสเรื่องสอบเรามาดำ แล้วเล่นเราก็สันทนาการ
เคลียร์แมสเรื่องเดียวแหละไม่ได้เคลียร์เรื่องอื่นเลย
เออ เออไม่ได้ไม่เครียดอะไรเลย
เคลียร์เคลียร์แมสเรื่องเดียว
ครับเจ็บแม้ตอนนี้ครับผมก็ไป ล้างข้อหน้าเลยของ หายใจออกก็ต้องออกแล้วเป็นเองเลยมันมันมันอยู่ที่จังหวะว่าหลายคนที่ว่าเฮ้ยมันจะไม่ได้มีแค่จังหวะการหายใจมันไม่สมมติการที่เข้าหรือออกจะออกทางปากแค่นั้นเองจังหวะการหายใจหน่อยเดียวแค่นั้นเองไม่ได้ยกแมสตัวแค่จังหวะพี่นึกพี่อากาศในในปอดพี่ละแค่จังหวะที่ว่าพี่จะหายใจทางออกทางปากหรือจมูก พี่ต้องหมายถึงว่าหายใจเข้าทางปากก่อน
ครับ
ปล่อยทางปาก
ครับ
แล้วจะออกปุ๊บยกหน้ากากขึ้นนิดนึงแล้วหายใจออกจมูก แค่นี้หลักการมีแค่นี้เองง่ายๆต้องออกทางจมูกอย่างเดียวในการเคลียร์แมสเพราะออกทางปากเราเข้าเล็กอยู่มันออกคนละส่วนกัน หลักการมีแค่นี้ นะสบายสบาย
วันนี้งดทุกอย่างเลยนะแม้ก็งดไอ้สเปรย์พ่นปอดก็งดแบบทุกอย่างก็งดให้มัน
คือ
ไม่ดี
การงดเป็นสิ่งดีแต่ว่าเราต้องซีเรียสขนาดนั้นเอาที่แบบ
กลัวมันจะไปมีปอดเลยวันนี้งดเลยวันนี้ไม่พ่นละ
น้อยๆหน่อย สบายสบาย สบายสบายครับครับ
อ้าวโดนเลย อ้าวแล้ว ถ่ายไปเลย เราได้แล้วครับ ใช้มาใต้น้ำได้แล้วทำภารกิจหลายอย่างเลย เดี๋ยวไปดำต่ออีกเทปหนึ่งนะครับ ไปกันเลย เจ้าของเรือกันบ้างนะครับ วันนี้คือเจ้าของเรือนะครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ฮะ
<laughs> เป็นเจ้าของเรือลำนี้นะครับ
ครับผมเป็นเจ้าของเรือ เอ็ม วี ออก้าครับ แห่งแสมสารครับผม
โปรโมทได้เลยครับพี่
โอ้ก็อยากให้คนมาแสมสารกันเยอะๆนะครับแสมสารยังมีสิ่งที่น่าค้นหาอีกเยอะมากเลยครับ ด้วยความที่แสมสารเนี่ยเป็นมุมเป็นมุมทางทะเลที่กว้างมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สังเกตได้เห็นไหมครับ ตั้งแต่มุมนู่น มุมป้านออกไปนู่น มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจริงๆ ลองมาพิสูจน์กันดูครับ
แล้วถ้าเกิด เอฟ ซี อยากจะมาดำน้ำแบบนี้มั่งจะติดต่อมาทางไหนดีอะครับพี่
ติดต่อมาทางครูชัยนัทเลยครับ ครูชัยนัทจะติดต่อมาที่เรืออีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ ครับผมได้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้ นักเรียนคุณปุ๊กกับ คุณอมรนะครับ ได้ผ่านนะครับจบ Open เป็นที่เรียบร้อยครับสี่ไดนะครับไดสุดท้ายเป็นการสอบซีซ่าและการถอดแมสทุกคนสามารถทำได้และทำได้ดีนะครับ และปลอดภัยนะครับ skill ต่างๆนะครับ ทุกคนสามารถทำได้หมดนะครับดำน้ำดีนะครับ แล้วก็ตามดีนะครับ ปลอดภัยดีนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ การให้นะครับ เอ ซี Diving ดูแลนะครับ ขอบคุณนะครับนักเรียนทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
มีช่องทางติดต่อไหมครับ
ครับอะไรนะครับ
ช่องทางติดต่อครับ
ช่องทางติดต่อนะครับ ที่ เอ ซี Diving นะครับชลบุรีนะครับ หรือครูนัทนะครับ หรือชัยนัทวันเชียงนะครับ หมายเลขติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ดำน้ำสองวันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สอบดำน้ำ ตอนนี้ก็คือสอบผ่านแล้วนะครับ คราวนี้เราได้บัตรแล้วเนี่ยโอเพนเนี่ยเราก็สามารถจะไปดำน้ำได้ ทั่วประเทศ ทั่วโลกเลยไหม <laughs> ใต้น้ำสวยครับ แรกๆก็ก็กลัวนะ ครั้งแรกอะกลัวมากเลย แต่พอดำลงไปแล้วนะครับ มันก็ ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะนะครับ ถ้าอยากจะลองดำน้ำอยากจะ เห็นโลกใต้ทะเลบ้างนะครับ ก็ติดต่อไปทางครูชัยนัทได้เลยนะครับ ครูชัยนัทเขาก็จะมี บททดสอบสำหรับการสอบนะครับโอเพนนะ จะเป็นการถอดแมสใต้น้ำเคลียร์แมส แล้วก็การดูแล เอาตัวรอดตัวเองใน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 ขณะที่เราดำน้ำนะครับ คุณน็อตครูชัยนัทเขาสอนดีมากเลยนะครับ ถ้ายังไงก็ไปอยากเรียนบ้างก็ไปติดตามครูชัยนัทนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย